ไปไหนลุงวันเนี้ย
วันนี้เราจะพาไปช่างชุ่ยนะครับ ไปดูบรรยากาศช่างชุ่ยหน่อย ไปดูเครื่องบินหน่อย
เห็นว่าเขาว่ามีตลาดไม่ใช่เหรอ
ไปตลาดอะไรนะตลาดนัดอะไรนะ
ตลาดนัดขายของมือสองใช่ไหม
ขายของมือสอง
เดี๋ยวต้องไปสำรวจดูหน่อย
สำรวจเดี๋ยวนิดหน่อย
จะไปทำอะไรมาเพิ่มวันนี้รถอ่ะ
อ๋อไปทำไอ้นี่ปลายไอ้นี่
นี่ดูดิ ดูดิว่าลุงไปทำอะไรเพิ่มมา
ปลาย CU
อ๋อ นี่มันเขาเรียกว่าท่ออะไรครับเนี่ย
แจกันครับ
<laughs> ยาว มันได้เสียบอะไรได้ใช่ไหม
นี่ไว้เสียบดอกไม้อะไรได้
เอานี่ดาราจำเป็นมาอีกแล้วดาราจำเป็น
เอ้า นี่ใคร
ไม่เหลือเรื่อง
ฮะ
อ๋อนี่อยู่แก๊งเดียวกันเหรอเนี่ย
อ๋อนี่แก๊ง LungdorLand เนี่ยดูสติ๊กเกอร์อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ นี่ตรงกับป้ายนี้เลยใช่ไหม
นี่ตรงป้ายคอน แก๊งเดียวกันนี่
เดียวกันรัง
ทีแรกเวลาคิดอะไรเนี่ยไม่กดเจอกลองทีแรกไม่ออกนะ
ไม่แต่ผมว่า โทรศัพท์คุณโคตรดีนะชัดชิบหายเลยโทรศัพท์
เตียนอยากได้แบบเรียวๆอะไรไม่ย้ายเหยียดอย่างนี้ ครับ ตอนนี้เรามาถึงช่างชุ่ยกันแล้วนะครับ กำลังจอดรถอยู่ นี่จอดไว้ข้างหน้าเลยครับ เอาลุงหายไปไหนวะเนี่ย นี่
ไปเยี่ยวมาครับ
เอาลุงไปถ่ายของเสียมา
เรามาถึงช่างชุ่ยแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูที่ประตูทางเข้า
ไปดูทรงที่เป็นยังไงครับที่เขาว่ากัน
ครับผม มันจะช่วยจริงไหม เดี๋ยวดูเอาแต่รถออกก่อน
เช็คพวกอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ
มาเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเพื่อนรุนรถไปหายไม่ใช่เรื่อง ตามลุงไปนะลุงข้ามถนน
แมสก่อนนะเป็นแมส ใส่แมสนะ
ระวังรถด้วยนะครับ อาจจะเสียชีวิตอยู่แถวนี้ได้นะ ลุงบวกเลย บวกเลยนี่
ข้ามถนนให้ปลอดภัยนะ
นี่จุดคัดกรองอยู่นู่น วัดอุณหภูมิให้เรียบร้อย เอาข้าว
โอเค
เร็วนะครับล้างมือด้วยนะครับ
ล้างหน้าด้วยลุง
ใช่ โอ้เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเลือดนิดนะ กลายเป็นล้างเตี๋ยวไปแล้ว
นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ สดมากครับ
อันนี้เป็นเครื่องบนนะฮะ
ไม่ใช่
อะไรฮะ
เครื่องบิน
ออกเครื่องบินนะ
จะเล่นทำไมเนี่ยตอนเนี้ย บรรยากาศดีมากครับวันนี้
บรรยากาศสุดยอดนะเราไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ ดู เสื้อผ้ามือสามนะ
มือสอง
อ๋อสอง
เบียร์ป๋องเดียวมันเล่นเยอะยังวะ
ดีครับ โอเค
ต้นอะไรลุง
ฮะ
ต้นอะไรเนี่ย
การตุ๊ด
ผู้หญิงผู้ชายที่ใส่เสื้อใครเสื้อสอง
จะเล่นทำไมเนี่ย
น่าเป็นการตุ๊ดนะ
บรรยากาศครับ ตามลุงบังไปฮะ
อันนี้มันน่าเป็นต้นบานไหม
ไม่ใช่
อะไรอะบอนเหรอบอนอ๋อ
<laughs> บอน
มีเงินไหลไปมีไหมครับ ไม่มีอ๋อ
มีเงินไหลมา
มีแต่เงินไหลมาอ๋อ
ไหลไปก็สภาพลุงตอนนี้แหละ
ลงเนี่ยสภาพเงินไหลไปหมดแล้ว
นี่เป็นเสื้อวินเทจนะ
ใช่เหรอมีหมวกกันน็อกด้วยฮะ อ๋ออ๋อพี่อ๋อซื้อไปแล้วเหรอ อ๋อ
อืม
หมวกก็หมวก
ดูดิลงมาจับ
นี่ไนกี้ฮะ
โอเค
ยี่ห้อไนกี้
ไนกี้กอล์ฟ
อ๋อ ใช่ อันนี้ก็เป็นหมวกเล่นบาส
อันนี้ใช่50หรือเปล่า
เดินไปเรื่อยๆไปดูเกงหน่อย
เราเดิน survey รอบไหมเดี๋ยวก็กลับมาดูอีกที
เกงสวยดี
ดูไนโก้ลุง
เลโก้ไม่เอาแล้ว
มีเครื่องประดับด้วย
มีเยอะแล้ว รองเท้าเปล่านี่หมวกเต็มเลย
นี่หมวก จับไหม
ไม่จับแล้วเนี่ยแต่ไม่ซื้อหรอก
จับดูดิ
จับแล้ว
ทรงดีไหม
ดีแต่ว่าน่าจะไม่มีตังค์ซื้อหรอก เดินไป survey ดูก่อนดิเดี๋ยวไว้กลับมาซื้อ
นี่อันนี้เป็นเสื้อเป๊กนะครับ
เสื้อกั๊ก
อ๋อเสื้อกั๊ก
มุกนี้เด็ดมุกนี้เด็ด เดี๋ยวเอาไปใช้มั่ง
มุกยาดองเอามาเล่นอีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปดู
นี่ครับ
อันนี้ร้านในเมียเก่งลายพรางนะฮะ
ร้านอะไรครับ
ย่างเนยฮะ
ไม่ใช่นั่นเมียเก่าครับวะ คุณมีปัญหาอะไรกับเมียเก่งลายพรางวะเนี่ย
ไปดูต่อฮะ ดู อันนี้เกงขายาวนะ
ขาสั้น
อ๋อสั้น ใส่แล้วมันยาวไงขา
ว่าไม่ได้มาบ่อยแน่แบบเนี้ย
กลับมาซื้ออะไร มาเดี๋ยวมา
เด็กแนวเยอะนะครับบรรยากาศก็ชิวๆฮะแสงสีสวยมาก
บรรยากาศได้อยู่ฮะนะ อากาศดีฮะ
แสงกำลังดีฮะ
ได้
แล้วไม่ชอบ ไม่มีอูนอูนถามว่า
ป้ายดีน่าจะเอาตังค์มาด้วยนะครับมาเดิน
ใช่ฮะไม่ใช่มาเดินตัวเปล่านะฮะพกตังค์มาด้วยนะ
มา ช่วยกันส่งเสริมเศรษฐกิจหน่อยครับ
อันนี้ตัวละ100นะ สนใจถามได้นะ
นี่มีเสื้อวงเยอะแยะเลย
วงอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นวงไอ้นี่
วงเล่าเหรอ
ไม่ใช่ นี่ชื่ออะไรนะ
เอมิเนม
อ๋อเออใช่
ใช่
นี่รองเท้าลุง
ก่อนมีเยอะเสื้อวง ไพ่วงพนันวงเหล้าอะไรเงี้ย
เป็นไงรองเท้าเป็นไง
เท้าสวยครับ อันนี้รองเท้าสวยนะครับ ได้อยู่
งานดีๆงั้นเลยครับ ตลาดก็ประมาณนี้นะครับ
ตลาด
ตลาดดีอยู่ครับแต่ว่าคนเดินก็อาจจะ
ตลาดดีแต่คนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ
บรรยากาศดีมากครับ นี่เสื้อตัวละ100ครับ
ร้อยยังไม่มีตังค์ซื้อเลยฮะ เท้าคู่ละ100
สวัสดีครับ ลุงดูอะไรไหมลุง
ดูรองเท้าไหม
ชอบอะไรปะล่ะ
ไม่ชอบ
จะได้ไปกด ATM มาซื้อ
ไม่ชอบแต่ว่า
นี่ดูเวิร์งนี่ครับ
ตั้ง
นี่บรรยากาศดีนะ
สวยครับ มุมนี้ถ่ายรูปสักรูปอะ ได้อยู่
ของถือว่าราคาไม่แพงนะ นี่เขาตั้งราคาไม่
150 แต่ 150
ตั้งราคาไม่ช้ำนะ
ไม่แพงแต่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อฮะ
ไปเดินซอกโน้นก่อนไหมเดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
อย่าไปเดินตรงนี้เลยเพราะว่าจะมีโจทย์อยู่แถวนี้ฮะ อันนี้เป็นต้นไอ้ก้ามปูฮะ ก้ามปู
ไม่ใช่
เอาก้ามกุ้ง
สวยมากเลยต้นนี้
เอ้าเขามาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เอานี่เขาจะกินก๋วยเตี๋ยวไง
นี่ยังแซมซี่เหรอ
ไม่ใช่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบ
อันนี้ เซียมบี
เต็มสี
อ๋อซีเหรอ สิ้นไม้เหรอสาวหมู
อะไรอ่ะ
ขาหมู
นี่ไง ที่ลุงบังมากินนะ
ที่หาสวยนะ ขา อ๋อนี่โชคบอกร้านนี้แหละโชคบอกร้านนี้เนี่ย
อ่า
ร้านเราร้านนี้ กลับไปที่เดิมมาหมดแล้วนะหมดแล้วแหละ ไปมุมนู่นเลยมา
ครับ
วันนี้เป็น จบคลิป การสำรวจช่างชุ่ยนะครับ
ครับลุงบังมีอะไรจะฝากไว้กับหลานๆบ้างครับ
ฝากอะไรดีฮะ
มีคำกลอนอะไรมาฝากให้หลานๆได้คิดบ้างไหมครับ
ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนถ้าไม่มีที่ยืนให้หาที่นอนนะ
อ่า อ่า
อันนี้ฝากไว้ให้คิดครับ
โอเคแล้วลุงจะฝากไว้สำหรับไปคำคิดนะครับ ของป้าเด็ดนะครับ มี5 คำครับ ควยถอกกระลอกแพะนะครับ